การจัดงานกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2566 อันนี้ก็คือองค์พระประธาน พระประธานนะคุณโยม อันนี้ก็คืออาสนะของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ อันนี้ก็คือพานแว่นฟ้ารูปที่สองที่จะรับผ้าพระกฐินนั่นเอง นี่อาสน์สงฆ์สำหรับพระนั่ง อันนี้ก็คือจะเป็นเก้าอี้ประธานนะคุณโยม ประธานทอดกฐินนั่นเอง ก็คือเจ้าของผู้ขอรับกฐินพระราชทานปีนี้ก็ นายรัชพล ตนักยศ พร้อมครอบครัวนั่นเองนะคุณโยม อันนี้ก็เก้าอี้ของผู้ร่วมงานข้าราชการ ชุดเครื่องปกติขาว อันนี้ก็คือที่วางของพระกฐินพระราชทานนั่นเอง อันนี้ก็คือเก้าอี้สำหรับปีนี้กฐินพระราชทานวัดกลางพระอารามหลวง จะนำบรรยากาศมาให้ชมนะคุณโยม อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคุณโยมนี่ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้หลุยนะคุณโยม เจริญพร